อ่าครับสวัสดีครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม โอ้โห ว้าว โอ้โห ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ ว่าจะ เป็นเสียงนะครับของ Zoom จี หนึ่ง X โอ้โห นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเล็กแต่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะใครซื้อเกิดจากผู้ไฟแน่นอนนะผมนะก็จะรีวิวเสียงให้ดูนะครับรีวิวสภาพรีวิวการใช้งาน อ่าอันนี้คือทดสอบให้ดูเลย โอ้โหเสียง เสียงนี่คือแบบว่ารีวิวสดๆ ทุกอย่างทุกเอฟเฟกต์นะครับนะมันมีดีของมันอยู่แล้วนะมันอยู่ที่เราเนี่ยจะค้นคว้าจะวิจัยหรือว่าจะเรียนรู้กับมันหรือเปล่านี่แหละครับนะมันมีดีหมดแหละครับนะบางทีเนี่ยเอฟเฟกต์ทุกเอฟเฟกต์เนี่ยนะครับนะบางคนเนี่ยเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นว่าเล่นเลย แต่ก็ยังไม่เจอ sound ที่ชอบ เพราะว่าอะไรนะครับมันไม่ได้มันไม่ได้เพราะว่าเอฟเฟกต์นะมันว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ศึกษาไม่ได้ขลุกเหมือนกับผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะบางที เห็นไหมผมก็จะมี sound ที่ผมชอบนะ แม้ว่ามันจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่ หรือว่ามันจะเป็นเอฟเฟกต์นอกสายตาคุณก็แล้วแต่เฮ้ยตัวแค่เนี้ยและตัวแบบนี้และรุ่นเนี้ยไม่น่าเสียงดีนี่หว่าเอ้ยแต่ทำไมปรับออกมาแล้วเสียงมันดีได้วะอะไรอย่างงี้ถูกปะเออนะครับคุณต้องเอะใจนะ นะครับเนี่ยครับคือรู้หลักการนะผมฟังเนี่ยพวกรุ่นใหญ่ๆพวก Kemper พวกแอคพวก amp อะไรต่างๆเนี่ยนะครับบ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะมีเสียงในหัวของมันนะครับแล้วเราก็เอามา adapt apply ปรับให้กับลูกค้างาน set up หรืองานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเวลาลูกค้าส่งมาหรือว่า ลูกค้าจะซื้อเนี่ยนะครับผมก็ปรับได้หมดอ่ะอย่างนี้ก็เป็น เห็นไหมครับ คือเราปรับได้ทุกอันนะโอ้โหเห็นไหมโอ้โหลูกค้าส่งมากันเพียบเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณมากๆครับ โอ้โห นี่เห็นไหม แชทกันมาแบบว่า คือแบบเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆเลยนี่บางคนนี่นะครับนะก็ถึงขนาดแบบว่า โอ้โห แชทมาเยอะมากๆ วันหนึ่งผมตอบแชทไม่รู้กี่ร้อยคน <laughs> อ่านี่เสียงที่หนึ่ง นี่เนี่ยนี่เป็นเสียง rhythm ด้วย <laughs> ไม่ใช่เสียงโซโล่นะ เป็นไงฮ่าไม่ธรรมดานะเสียงโซโล่ โอ้ เฮ้ย นี่เป็นเสียงตัวเล็กหรอวะเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วนะ เราจะมุกจะไฟนะครับ ร้านนี้โชว์ให้เห็น โชว์ให้เป็นเลยว่าของเราจะปรับได้จริงๆ เราไม่ต้องไปจ้างใครปรับ คือเราขลุกกับมันอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมฟังไอ้พวกนี้จนชินหมดแล้วนะครับ คือคือผมก็จะเอามา adapt apply แล้วก็ใช้กับไอ้พวกนี้นะครับ มันต้องดีที่สุดนะครับ เสียงต้องออกมาดีเนี่ย เวลาคุณซื้อไปคุณเล่นได้ คุณเห็นรีวิวนะครับ ไม่มีช็อต ไม่มี hang ไม่มีรวนอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ย ต่อหน้ากล้องเลยเห็นไหมครับ อัดกันเป็น เจ็ดแปดนาทีนะครับ เห็นไหมอ่า เนี่ย เห็นไหมครับ อ่ะ ต่อมานะครับ อันที่ห้านะครับ ก็จะเป็นแบบว่ามีคอมเพรสเซอร์หน่อยนะครับ ก็จะคือให้ gain ให้ sustain ที่ค่อนข้างจะยาว โอ้โหคือมันจริงๆคุณมันเล่นมันติดนิ้วมากๆนะครับนะทุกเอฟเฟกต์มีดีอย่างที่ผมบอกอยู่ที่เราเท่านั้นเลยนะครับนะทำไมเอ๊ะทำไมผมเล่นเอฟเฟกต์นี้แล้วมันออกมา ไม่เรียกว่าดีเอาคุณฟังเองแล้วกันว่ามันดีหรือเปล่าเนาะเออนะทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณซื้อมืออาชีพคุณจะได้วิธีการปรับแบบมืออาชีพแบบนี้นั่นเองทำไมผมถึงกล้าออกคอร์สสอนปรับเอฟเฟกต์นะครับไปดูได้เลยในคอร์สผมมีทุกเอฟเฟกต์ในประเทศไทยนี้นะครับนะเกือบใช้คำว่าเกือบดีกว่าเกือบทุกเอฟเฟกต์นะครับผมนะแต่ว่าใช้หลักการก็หลักการเดียวกันเลยนะครับหลักการเดียวกันเลยก็คือจะสอนตั้งแต่การปรับหน้าตู้การปรับกีตาร์นะครับเสียงเปล่าๆเป็นยังไงแล้วปรับเอฟเฟกต์วิธีการต่อนู่นนี่นั่นอะไรโอ้โหคือแบบเรียนรู้แบบไม่รู้จบนะครับมีเอฟเฟกต์อะไรใหม่ๆมาอย่างเช่นมีตัวนี้มาแล้วก็อัปเดตเข้าไปในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับจัดไปนะครับอ่ะใครอยากได้ Zoom G หนึ่ง X นะครับผมบอกได้เลยว่าเด็ดมากๆแล้วราคาเบาๆนะหลักพันแต่คุณภาพเสียงเนี่ยโหคุณฟังดิ นะคุณดูเห็นไหมคุณภาพเสียงไม่ธรรมดาเท่านั้นนะครับนะอยากได้ความเป็นมืออาชีพซื้อกับมืออาชีพมันจะจบจัดไปครับ